ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ลืมตาดูโลกอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นกว่างชนอินโดนะครับ อินโดเกาะชวานะครับผม นะครับไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม ขนาดราวๆประมาณหกปลายๆนะครับผมไม่ถึงเจ็ดนะครับ อยู่ในระยะฟักตัวนะครับผม อินโดชวานะครับ นะครับ นะครับผม เดี๋ยวให้มาดูเป็นด้วงไทยกันบ้างนะครับ ของชนไทยนะครับผม นี่ครับ วันนี้ก่อนชนไทยก็ออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ขนาดไม่ค่อยจะโตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูเลยนะครับผม นี่ครับผม ของชนไทยนะครับ ขนาดคร่าวๆนะครับ ประมาณหกสี่นะครับผม นี่นะครับดูแฉกนะครับ นี่ครับผม ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม ถ้าไหนสนใจนะครับ สายพันธุ์กว่างชนแอดนักรบแห่งขุนเขานะครับผม ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ สี่เก้าหนึ่ง นะครับ เก้าแปดสองสอง นะครับผม หรือแอดไลน์นะครับ แอดไลน์เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่เก้าหนึ่ง เก้าแปดสองสอง นะครับผม หรือว่าแอด เฟซบุ๊ก นะครับ กว่างชนนักรบแห่งขุนเขานะครับผม นะครับ ขอบคุณครับผม